โหไอเราก็แบบจะพาเอ้า วิ่งตั้งนาน เอาสุดท้ายมันก็มาเจอกันละ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับชมเหมือนเดิมนะคะในเกม BeamNG Drive นะคะ วันนี้นะคะชมก็จะเอารถนะคะมา ขึ้นเขานะคะ รับรองว่าโอ้โห ดูทางนะคะ ก็พยายามจะใช้ รถตระกูลที่เป็นแบบ ไต่ ว่ามันจะเอามาแบบว่าขึ้นเขาได้ไหมโอ้โหเห็นทางแล้วแบบว่า ฮาลือโหดอยู่นะ แล้วก็ไกลด้วย ก็จะแบ่งออกเป็น2 part นะคะ ก็จะเป็น part ขึ้นเขากับ part ลงเขานะคะ นี่โอ้โหกว่าจะมาถึงเส้นชัย และอันนี้ก็จะมีลงแบบ สมบุกสมบันอีก คือมันแยกไปเยอะมากเลยอ่ะ เขาเดียวนี่น่าจะได้หลาย EP อยู่นะ ก็ หลังจากที่ไม่ได้แบบว่า ทำคลิปแบบมีเสียงชมเนาะ ก็วันนี้ก็ มาทำให้ แล้วนะคะ วันนี้ว่างนะ โอเคค่ะสำหรับรถคันแรกของเรานะคะ เจ้านี่เลย <laughs> ต้องค่อยๆกดด้วยนะ ก็ อันนี้น่าจะไต่เขาได้แหละ เรียกรถอะไรดีอ่ะ นั่นแหละ ไอ้รถแบบว่า มี5 ล้ออ่ะเนาะ น่าจะ ไต่เขาได้ มาคันแรกของเรา ดูสิ ลืมกด โอเค คันแรกของเรานะคะ ดูดิว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนได้หรือเปล่า ไปกันเลย ทางก็มีให้ออกไม่ออกด้วย ก็ชมก็จะพยายามอัพคลิปให้ได้วันละสัก2คลิปนะคะ ก็ฝากทุกๆคน เข้ามาดูกันด้วยนะ แรกๆนี่ง่าย แรกๆง่าย เหมือนมีทางแยกปะอ๋อไม่มีหรอ อ๋อ มันต้องขึ้นไปทางเดียวเลยใช่ไหม เอ๊ะ หรือว่า อ๋อ ถูกแล้ว ก็คือขึ้นทางเดียวเลย ชมว่า มันก็น่าจะถึงอยู่แล้วนะ ปกติ เพราะว่ามันก็เป็นแค่แบบว่าถนนเรียบๆเนาะ มันไม่ได้ คือขาไปอะชมว่ายังไงมันก็ไปถึง แต่ไอ้ขาลงเนี่ยสิ ชมว่ามันน่าจะแบบทางโหดอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นทางลงอ่ะ แล้วดูทางอย่างเนี้ย ขึ้นก็ยังว่าโอ้โหแทบจะขับขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็ถ้าใครมีเกมอะไรหรือมีด่านอะไรในเกม BeamNG นี้นะคะ อยากแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะ เดี๋ยวชมเข้าไปเล่นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดูไว้หลายๆเกมอยู่นะ กลัวทุกคนเบื่อกัน แล้วแบบแมปแบบเนี้ย วิวดีมากเลยแต่อันนี้ชมไม่ได้ปรับกราฟิกแบบสูงสุดนะคะอันนี้แค่ปรับแบบ normal ธรรมดานะ กลัวแบบว่า มันจะกระตุกนะก็เลยปรับแบบ normal โอ้ นึกว่าไปได้เลยเอ๊ะหรือมันไปได้เลยวะ เอ๊ะ เอาทางไหนดี เฮ้ยถ้าเราจะเอาแบบสมบุกสมบันเราต้องไปทางนี้ ทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ <laughs> ช่างหาเรื่องอีกแล้ว นี่ไต่ขอบเขาไปเลยโอ้โห นี่สิถึงจะตรงกับปก แมป ต้องทางนี้ ทางนี้มันทางลงหรือเปล่าอ่ะทำไมมัน เดี๋ยวนะ อ๋อทางขึ้นเหรอ อ๋อมันคือทางขึ้นใช่ไหม โอเค ไปต่อไปต่อ มันคือทางขึ้น ต้องมาแบบว่าทางแบบสมบุกสมบันหน่อยเราขึ้นแล้วแต่เราก็ลง ไปต่อเลย เลี้ยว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  คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะชมอาจจะไม่ได้ตัดนะก็คือ เล่นไปแบบเล่นเลยแบบว่าให้เราแบบว่า ไปกันจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไป เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมล้อมัน ชอบไม่เลี้ยวให้อ่ะหรือมันเป็นกับถนน รถปกติรถจริงๆมันเลี้ยวไหมอ่ะอันนี้ชมก็ไม่รู้นะเพราะปกติชมก็ไม่ได้ขับรถ เอง <laughs> นี่นี่นี่เอ๊ะอ๋ออันเมื่อกี้ถ้าขึ้นมามันก็จะถึงตรงนั้นใช่ไหม แล้วเราก็จะแยกเป็นสองคันใช่ไหมเอาแบบว่าทางนี้กับทางนู้นอย่างนี้เนาะ นี่ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ หรือเปล่า แต่ทางนี้แบบว่าทางตอนขึ้นน่ะชมว่ามันไม่น่ากลัวมันไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่าต้องไปดูตอนลงอีกที ชมว่าตอนลงนี่น่าแบบไอ้นี่กว่า อ่ะแต่เราก็จะเลี้ยวคือจะไปขวาทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันแรกนะแล้วก็ คันที่สองเราถึงจะไปแบบฝั่งซ้าย แยกเป็นสองคันแล้วกัน เพราะมันก็ไม่น่าจะใช้เวลานานมากหรือเปล่า นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะเนี่ย อัดคลิปวันนี้แต่ไม่รู้จะได้ลงวันไหนนะคะ แต่คิดว่า ถ้าขยันก็น่าจะได้ตัดลงเลย ใกล้ยังใกล้ยัง ยังไม่ถึงอีกเลยแต่ทำไมมันมองดูมันเหมือนใกล้แล้วนะ เนี่ย โอ้ยังมีไปต่อตรงนู้นอีกเหรอ โอ้โหอ้อมเขาแบบอ้อมอ้อมอ้อมคืออันนี้เรายังว่ามันเป็นรถเล็กไง ถ้าแบบเป็นรถที่มันเป็นรถแบบว่ารถบรรทุกอะไม่น่าจะมา ไม่น่าเอามาขับเลยแหละ แต่ทางลงอะยังพอแบบมันไหลไปเองแต่ทางขึ้นนี่ โอ้โหเนี่ยแค่โค้งอย่างนี้ก็น่าจะไม่รอดแล้วแหละนะถ้าเป็นรถบรรทุกนะคะ เราจะเอาแต่รถ ตระกูลแบบว่าสำหรับขึ้นเขาเลยนะเพราะไม่งั้นชมคิดว่าถ้าเอารถแบบธรรมดารถเก๋งมารับรอง อย่าว่าคือไม่พ้นโค้งแรกอะ ขึ้นได้เฉพาะช่วงแรกๆแต่ขาลงนี่น่าลองมากเลยนะ แค่นี้ก็ยังจะเลี้ยวไม่พ้นเลยนะเอาจริง ดูดิดูดิ มันไปถึงไหนเนี่ย เราเลี้ยวขวาใช่ไหมโอเค ขวาตลอดนะคะถึงแล้วเนี่ยเห็นไหม อันที่หนึ่งเราถึงแล้วนี่ นะคะจอดไว้เลย ชึบ ถึงแล้วค่ะคันแรกของเรานะคะ ลืมใส่ NPC มาในรถนะเนี่ย โอเคทุกคนมาถึงคันที่สองของเรานะคะอันนี้เราก็จะออกซ้ายใช่ไหม ก็จะไปซ้ายทั้งหมดนะคะคันนี้นะ คันนี้ก็น่าจะวิ่งทางนี้ได้ พอๆกับคันแรกเนาะ หรือเปล่าแต่โช้คเขาเด้งดีมากเลยนะ เฮ้ย ดูสิ เฮ้ยเราก็ว่าแบบมันก็รถที่เหมาะกับสนามแบบนี้ก็น่าจะรอดอยู่ ได้ เนี่ยถ้าเอาแบบรถธรรมดารถเก๋งทั่วไปก็น่าจะถึงแค่ประมาณเนี้ย นอนชมก็ว่ามันไม่น่าจะขึ้นไปถึงข้างบนหรอก เพราะว่าโค้งแต่ละโค้งนี่คือแบบ ดูไฟแป๊บแป๊บแป๊บเลย เมื่อกี้แบบว่าตอนที่ยังไม่สปอนรถออกมานะคือได้ยินเสียงแบบ เสียงทะเล คือแมปเขาทำดีมากเลยนะ อยู่ใกล้น้ำก็มีเสียงน้ำ เหมือนไอ จะมีอันนึงนะคะเผื่อทุกคนยังไม่ได้ดูนะคะอยาก ขึ้นรูปไว้ให้ มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันน่ากลัวมากเลยนี่คือแบบ แมปอะไรอ่ะคือยิ่งเล่นยิ่งเข้าไปลึกยิ่งอะไรก็ไม่รู้ สรุปอันนั้นคือเล่นไม่จบจริงๆนะคือถ้าใส่เสียงนี่คือแบบถ้าจะกรีดร้อง คือแบบไอเราเล่นเกมรถใช่ไหมเล่นเกมรถแต่เรามาเจออะไรอะอะไรเงี้ย เนี่ยพูดแล้วก็หลอนข้างหลังนะทีนี้ ถึงขั้นต้องหันกลับไปดู <laughs> ตกข้างทางเลย ทุกคนดู เนี่ยหลอนแบบนั้นน่ะหลอนแบบมันหลอนจริงๆนะหลอนจนตอนนี้แบบขนลุกอ่ะพอพูดถึงแบบนั้นนี่คือขนลุกอ่ะ เอ้ยทำไมทางนี้มันง่ายจังอ่ะ โอ้ทางนี้วิ่งสบายเลยไอทางนี้น่าจะเป็นขึ้นเขาไอตัว ขึ้นเขายาวๆไปเลยแน่เลย ถ้าได้ยินเสียงแป๊ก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 นั่นคือเสียง แป้นของเรานะหรือถ้าได้ยินเสียงปักอย่างเงี้ยคือเสียงเมาส์เราเอง นี่ก็ขึ้นทางนี้มันขึ้นง่ายมากเลยนะเนี่ย มันแบบ มันไม่ใช่แบบอ้อมแบบโค้งหักศอกเหมือนในทางที่แล้วนะ มันอ้อมภูเขาทั้งลูกเลยอันเนี้ย เนี่ย แล้วก็ลงไปเจอกับไอ้ทางอันนั้นแน่เลย ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ เอ้า มันจะมีทางที่มันไปเจอกันอยู่ ไอ้ทางนี้ใช่ไหม อ๋อ เออ ใช่ แต่เราจะไปตรงนี้ต่อไปเลยนะคะ ก็น่าจะขึ้นไปแบบสุดสุดนู่นเลยแน่เลย โอ้ยแต่ทางนี้วิ่งง่ายมาก แล้วก็ถ้าเป็นรถลงมาชมก็คิดว่าน่าจะ ง่ายง่ายกว่าทางเมื่อกี้นะคะ เนี่ย ขี่เหินเลยแล้วก็เจอแค่ตรงนี้เอง นิดหน่อยแล้วก็ทางเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ ไอ้อันนี้รถบรรทุกลงมาได้นะเนี่ย เนี่ยแต่ไอตีโค้งตรงนี้น่าจะคว่ำ คว่ำแน่ๆยังไงก็คว่ำนะคะ อ้าวเราไม่ได้ผ่านไอ้จุดนู้นเหรอ เราก็คิดว่าเราจะผ่านไอ้จุดตรงนู้นมานะเนี่ย อันนี้เราเลยไปไหนแล้วก็ไม่ แล้วไอ้ทางตรงนู้นมันคือทางตรงไหนอะทำไมเรา ไม่เห็นได้ขึ้นไปเลย เนี่ยอันนี้เรามาถึงข้างบนแล้วทุกคน แต่เราจะขึ้นไปให้มัน สุดเลยนะคะก็คือ อันนี้น่าจะเป็นจุด นั่นแหละ เราจะขึ้นไปให้สุดเลยว่าไอ้ข้างบนมันมีอะไรนะคะ เนี่ยก็เพราะไอ้อยากขึ้นไปให้มันสุดสุดอย่างนี้แหละอุ้ยแต่ชมว่ามันไกลมากเลยนะน่ะ คือไอ้จุดตรงนั้นน่ะเราเลยมันมาแล้วนะทุกคน อันนี้คือเราจะขึ้นไปให้มันแบบว่าสุดถึงข้างบนนะคะ ยังไม่ถึงเลยไกล รถ เนี่ยเขาทำดีมากเลยนะแมปเขาอ่ะ ใช้ภูเขาลูกหนึ่งให้เป็นประโยชน์มาก <laughs> แล้วทางอันนี้มันยังเหมือนแบบว่าทางแบบทางรถจริงๆที่สามารถวิ่งได้ไม่เหมือนไอ้ทางแรกที่แบบ วิ่งไปแล้วแบบ โอ้โหรถจริงๆอ่ะเอามอเตอร์ไซค์อ่ะวิ่งได้จักรยานวิ่งได้ ให้รถยนต์ไปจริงๆนี่แบบ ไม่น่าจะถึงนะ โอ้แล้วแบบ เขาทำไปไกลมากแล้วเนี่ย โอ้แต่รถคันนี้คือแบบโช้คแบบดีมากเลยดูเลย รถแทบจะไม่ใคร เดี๋ยวนะทำไมมันมีทางไปเยอะจังล่ะ เราจะเอาตรงไหนดี คือเราอยากรู้ว่าทางอ่ะมันไปสุดที่ไหนใช่ไหมอ่ะ แล้วก็วิ่งทางหลักเลยนี่ โหไอเราก็แบบจะพาเอ้า วิ่งตั้งนาน เอาสุดท้ายมันก็มาเจอกันละ สุดท้ายก็มาเจอกันอยู่นี่ละ โอ้โห แล้วกลับมาบอกนะ เนี่ย สุดท้ายก็มาเจอกันอยู่ตรงเนี้ย ส่วนอันนี้เอาคนใส่มาไม่ได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร แต่มันไม่มีให้ใส่ NPC มานะตรงนี้นะ โอเคทุกคนก็มาถึงนะคะ ข้างบนกันแล้วนะสำหรับ2คันของเรานะ ก็ ถึงแบบสบายๆเลยนะคะ วิ่งกันมาแบบ สบายๆทางตอนขึ้นอ่ะชมว่ามันง่าย เพราะว่าต่อให้จะชันหรืออะไรมันก็ยังขึ้นได้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปติดตามกันที่ EP 2 นะคะว่า ตอนลงน่ะมันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ชมต้อง ขอตัวลาไปแล้ว จิ้งจกอย่ามาทักตอนนี้สิ โอเคทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์คลิปให้ชมด้วยนะ กดแชร์ให้ชมด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ชมไปแล้วนะ บ๊ายบาย